อะไรเนี่ยพี่
อะไรเหรอ เมื่อวานพี่เพิ่งไปกดเงินมา500,000เพื่อที่จะเอาไปออกรถ แต่ตอนนี้เงินมันเหลือ50,000อะมุกเอาเงินของพี่ไปทำอะไรอ่ะ
ก็นึกว่าเรื่องอะไร พ่อป่วย มุกก็เลยเอาเงินไปรักษาพ่อ ก็เมื่อเช้าพี่ไม่อยู่อ่ะ มุกก็เลยไม่ทันได้บอก
พ่อมุกป่วย แต่มุกเอาเงินของพี่ไปรักษาเนี่ยนะมุกคิดจะถามพี่สักคำไหมว่าพี่ต้องใช้เงินหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมพี่พูดแบบนี้ เงินของพี่เหรอ เราแต่งงานกันแล้วนะ ทรัพย์สินทั้งหมดเราก็ต้องใช้ร่วมกันได้ไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่สน เพราะนั่นมันเงินของพี่ แล้วเดี๋ยวพี่จะต้องไปเอารถอีก มุกรีบไปเอาเงินของพี่กลับมาเลยนะ
พี่เจ รถสำคัญหรือว่าร่างกายพ่อสำคัญกว่าล่ะ ทำไมพี่เห็นแก่ตัวแบบนี้
มุกคงจะลืมไปแล้วใช่ไหม ว่ามุกแต่งงานมาอยู่ในบ้านพี่นะ ถึงแม้ว่าพ่อมุกจะป่วย แต่มันเป็นเรื่องของน้องชายที่ต้องจัดการไม่ใช่มุกมุกจะเข้าไปยุ่งด้วยทำไมวะ
มุกก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ไม่ว่าพ่อมุกจะทำดีกับพี่แค่ไหนอ่ะ พี่ก็ยังแบ่งแยกระหว่างพ่อพี่กับพ่อมุกอยู่ดีอ่ะ
หยุดพูดไปเลยนะมุก ฮัลโหลกังว่าไงพี่ยุ่งอยู่
พี่เจ พ่อพ้นขีดอันตรายแล้วนะ พี่มุก
ว่าไง
พี่เจอยู่บ้านไหม พอดีพ่อป่วยอ่ะ ต้องการใช้เงินด่วน ผมเลย
จริงเหรอ งั้นรอพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะไปเอาเงินมาให้
ครับ
กัง รีบเอาเงินเนี้ยไปรักษาพ่อนะ แล้วให้พี่ไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรหานะพี่ ผมไปก่อนนะ สวัสดี
รีบไปนะ
ฮะ อะไรนะ
พี่บอกพี่มุกด้วยนะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เออ มุก นี่หมายความว่าไงอ่ะ สรุปแล้วคนที่ป่วยคือพ่อพี่เหรอ
พี่เจ พ่อพี่ที่ไหนล่ะ พ่อเราต่างหาก
มุก พี่ขอโทษนะที่พี่เข้าใจผิดอ่ะ มุกให้อภัยพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เราไปเยี่ยมพ่อดีกว่า ยืนบื้ออยู่ได้